สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ฝากให้ไปติดตามชมอีกหนึ่งช่องทางนั่นคือช่อง TikTok ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ฝากข่าวสารนะครับถึง FC อู่ช่างบิ๊กนะครับตอนนี้เรามีสินค้าจำหน่ายทาง Lazada Shopee แล้วก็ TikTok Shop แล้วนะครับผมโอเคนะครับก็ฝากให้ไปอุดหนุนกันด้วยนะครับราคาก็อาจจะแพงกว่าของเกรดที่มันถูกกว่านะครับแต่รับประกันเรื่องคุณภาพเคลมได้มีปัญหาดูแลให้ตลอดอ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลยอันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เป็นเครื่อง Mio หล่อๆเลย นะครับแต่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเรื่องน็อตนะครับเพราะว่าอันนี้ลูกค้าไม่ได้ไม่ได้คอมเมนต์มาว่า พวกน็อตพวกอะไรต้องแบบ เป็นน็อตเลสน็อตอะไรนะครับสเต็ปเครื่องก็เป็น56ชัก3นะ56ชัก3นี่ไปเกณฑ์กระดาษแผ่นเดียว นะครับ พวกแข้งพวกเสื้อฝาอะไรแล้วก็ยิงทรายน้ำให้หล่อๆอ่ะทีนี้มาพูดถึง รายละเอียดของคลิปวันนี้ดีกว่าวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันนั่นก็คือชุดทากาวของเวฟ100นะครับเวฟ100คาบูเวฟ110คาบูนะครับเป็นสเต็ป56ชัก3ที่เราจะประกอบเครื่องกันนะครับก็มาดูรายละเอียดของฝานะครับนี่ ฝาก็แนวนี้เลย วาล์ว28 24นะครับนี่ แยง port แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่แยง port แล้วเรียบร้อย ลักษณะการแยง port ของอู่เราเนี่ยคือว่า แยงคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวพอประกอบไปเนี่ยมันอาจจะมีตามอาการอีกทีนึงว่าต้องเพิ่มหรือไม่เพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมประกอบเนี่ยผมจะแยง ประมาณหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็มีการขยับตามอารมณ์ด้วยนะครับอ่ะทีนี้เสื้อสูบนี่ ตีปอก หนาๆเลยครับผมตีปอกให้หนาๆเลยเอาไปใช้งานกันอุ่นๆเวลารถมีปัญหาเราก็สามารถคว้านขยับได้ใช่ไหมล่ะจาก56ก็ยังเป็น57ได้เป็น58ได้อย่างเงี้ยก็คือค่อนข้างคุ้มค่า center นะครับเนี่ยผมจะ ดึงลงนะครับคือพยายามขยับมาเป็นศูนย์กลางนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยเดี๋ยวต้อง milling ออกนะครับ milling ออก เพื่อให้เสาเสื้อขึ้นได้นะครับลูกสูบก็ประมาณนี้เลยนี่เป็นลูก L HK นะครับคือเน้นกันที่คุณภาพแคม BBR ถ้าเป็นตัว Racing นะครับเนี่ยมันจะเป็นตัวสีดำๆอย่างนี้นะครับเนี่ยตัวสีดำๆอย่างนี้เลย เวฟ100นะครับนี่ดูเขียนชัดเจนนะครับ5657เหลือตัวสุดท้ายด้วยนะครับมีคราบสนิมนิดหน่อย ทีนี้ สปริงวาล์ว ก็เดี๋ยวใช้สปริงวาล์วตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวมีซ้อนในนะครับ ข้อเหวี่ยง นี่มาดูข้อเหวี่ยง ชัก3ยังเป็นก้านเดิมอยู่นะครับ นี่ก้านเดิมเปลี่ยนลูกปืนใหม่ ซ้ายขวากันหล่อๆเลยนะครับถ่วงเรียบร้อยก็เดี๋ยว ผมจะรีบประกอบให้เสร็จภายในประมาณวันถึง2วันนี้นะครับ แล้วก็ จะลงคลิปการขับขี่ให้ดูว่าอารมณ์มันประมาณไหนนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็คงไม่ได้เน้น GPS อะไรเยอะแยะนะครับ เพราะว่างบลูกค้าก็แค่อยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ พร้อม ยกขึ้นไล่พร้อมคาบูพร้อมอะไรพวกเนี้ยนะครับ พร้อมค่าแรงพร้อมอะไร ถ้าเป็นการไล่ GPS เนี่ยคือราคาจะสูงกว่านี้พอสมควร แต่อันนี้เราก็จะทำให้ ขับขี่ได้ดีในประมาณนึงไม่บีบไม่เค้นเครื่อง เน้นใช้งานทำงานให้ทน ถ้าเกิดใครสนใจทำเวฟ100ก็ปรึกษาผมได้ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ